โอ้ ไปคนเดียวอีกแล้ว เฮ้ยเกมไม่ไว้ใจกูเลยเฮีย ฆ่ากู ฆ่ากู เออ ปัด ฆาตกรเจ้าเก๋เฮีย อืม
เจอศพห้องห้องขวาบน
อ่า
มึง
ไปไม่ได้กูอยู่กับแมน
มึงตัดกูกับไอคิวออกไปได้เลยเออ
ไอคิวกับไอแมนอยู่ด้วยกันนะ
เออกูอยู่ด้วยกัน
กูอยู่ห้องห้องซ้ายสุดอะ reactor
เก้อยู่ไหนเก้
กูลงมาตรงห้องไฟอ่ะข้างล่างอ่ะห้องซ่อมไฟ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอคิวมึงบวกใครกูบวกคนนั้นอ่ะไม่มึงเลือก
เฮีย
เชี่ยกูยังไม่มีเบาะแสเลยนะ
อยู่ไหนนะ
มึงก็อยู่กับกูตลอดเวลา
อยู่ห้องล่างอะล่างขวาล่างซ้าย ล่างกลาง
แล้ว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 ศพไปดิมอยู่ไหน
ไม่ใช่ล่างซ้ายแน่นอนเพราะพวกกูวิ่งกันมาไม่เจอ
อืม
กูกูแยกทางกูแยกทางกับไอดีมากูเห็น
กูเห็นไอดี
กูเห็นไอดีมันวิ่งเข้าไปทางห้อง
ล่าง
ล่าง
ล่างขวา
ล่างขวา
กูแยกทาง
กูแยกทางออกมา
ซ่อมไฟทาง
ซ่อมไฟทาง
ซ้าย
ทางซ้าย
กูทิ้งขยะข้างบนเว้ยแล้วกูก็วิ่งลงมาทิ้งขยะข้างล่างเว้ยแล้วกูก็วิ่งวิ่งขึ้นไปจะไปจะไปห้องที่ไอดีมันตายอ่ะแล้วกูก็ไปยืนจ้องศพมันแป๊บหนึ่งแล้วกูก็กด report
เ
จ้า
กูกูกูไม่รู้ว่ามันเป็นศพจริงหรือเปล่ากูเออ ศพว่ะ กด <laughs> report เลย
กดใครกัน
กดใครกัน
เดี๋ยวนะขอขอไอ้อะไรนะศพไอดีมันอยู่ห้องอะไรนะ
ห้องขวาบน
ขวาบนนะ
อืม
โอเค
เอาบอดใครวะ
กดใครอ่ะ
กดใครอ่ะ
หมด
กูเหรอ
หมดไปแล้ว
กดใครกัน
ใครกัน
อ๋อ การฆ่า ตัวข้านั้นเปิดเผยเลือดบนมือของเจ้าไงล่ะ
กูพูดจริงไหมกูไปนั่งกูไปยืนจ้องศพอยู่สักพักเลย
วิญญาณไม่ได้อยู่กับร่างวิญญาณไปทำทาสอยู่
เราว่ามันไอ้นี่ไงคือเราอยู่กับไอแมนนะคือไอแมนอ่ะมันเดินยึกยักยึกยักอยู่แล้วก็เรากำลังงงว่ามันจะเดินตามกูมาไหมเออมันก็เดินตามกูมานะกูก็ทำ quest ไปตามปกติ
ไม่โหวตไอเพชรอ่ะ
คือไอเพชรเนี่ยมัน ปกติอ่ะไอ้รอบที่แล้วแล้วมาเพชรมันเวลาเจอมันก็จะบอกไงก็เลยใช้ประสบการณ์รอบที่แล้ว
เฮ้ย
หมายถึงยังไงนะ
ก็คือแบบประมาณว่าเจอปุ๊บมันก็ไม่โกหกอ่ะตั้งแต่ที่เล่นมานะไอเพชร
นี่เหรอ
ที่ที่กูเดินยึกยักยึกยักคือกูจะให้มึงมาดูกูสแกนไหมแต่มึงก็ไม่ตามกูมาสักทีกูเลยตามมึงละกันเอางั้นนะ กูไม่ได้เป็นมาห้าตาแล้วเนี่ยกูอยากเป็นบางตาสุดท้ายเนี่ย
ว่าไม่ได้เป็นฆาตกรว่ะ เอ้ยมีปืนด้วยว่ะ เลย เฮ้ยมีคนไปละ แสดงว่าทีพีเป็นตัวเลย ถ้าเรา ไปตายทีพีเป็นเลยเนาะ เดินไปดูสิ อยู่กันสามคน อยู่คนเดียว แสดงว่าสามใน สามในหนึ่งในนั้นมีฆาตกร แล้วทีพีไปทำ quest มีคนน็อกดาวน์ เอาทีพียังอยู่ที่เดิม เอา อยู่ข้างล่าง stick กันสามคนนะมันยากแล้วนะ ฆาตกรเล่นยากเอ้ยโดนฆ่าโดนฆ่า เฮ้ยมัน stick กันสามคนเลยว่ะ โหดร้ายจัด แสดงทีพีเป็นชัวร์เลย ทุบจังวะ
โอ้เจ๊คนนี้ทุบอีกแล้วเว้ย
เจ๊ดูเลย
กูกลัวไอ้เพชรตาย
อะไรกันวะ
มันกด report
ตายแล้ว
กูไม่เห็นไอ้เพชรสักที
แต่เพิ่งเจอเพชร
เห็นไอ้ดีมบ่อยมาก กูเห็นไอ้ดีมกับไอ้คิว
แต่แต่แต่ว่าพวกมึงเห็นกูตอนอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วกู
ไม่เจอมึงเลย กูไม่เห็นมึงเลย
เออกูไม่เห็นเพชรแต่ว่ากูเห็นไอ้ไอ้แมน
แมน
กูกูอยู่กับไอ้แมนกับเก้ตลอดเวลาเว้ย
แต่กูไม่
แต่กูไม่เห็นมึง
อยู่กับกูตลอดเวลา
แต่ว่าไอ้ดีมฆ่าหรือเปล่ากูเลยขี้เกียจหาศพเลยขึ้นมา report ก่อนแต่ว่าไม่มีใครตายก็ดีละ
กูอยู่คนเดียวอ่ะแต่กูเจอแต่กูเดินเดินผ่านไอ้ดีม
แต่ที่แน่ๆเลยกูแมน
กู
แล้วก็คิวอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
พวกมึง stick กันสามคนกูเลยเดินเดินไปที่อื่นนี่เฮ้ย
หรือว่าจะเป็นเราในสามคน
สามคนนี้
นั่นสินะ เรา
มันถึงไม่มีใครตาย
เราออกไปทั้ง
รอให้คนแยกไปคนนึงหรือเปล่า
มันต้องอยู่ในสามคนนั่นอยู่แล้วล่ะเพราะปกติฆาตกรอ่ะออกไปกันสองคน
มันยังไงยังไง
สองคนอยู่แล้วแต่ไม่มีใครฆ่านี่มัน อืม
มึงคิดดูดีๆนะเว้ยพวกกูอยู่กันสามคนแล้วไม่มีการเกิดเกิดเหตุนองเลือดเลยเฮีย
มันหมายความว่า
นั้นนั่นแหละนะ
ฆาตกรอยู่ในนั้นเพราะว่าไม่กล้าฆ่ามีคนปะ
ใช่แล้วล่ะ การสื่อสารของเก้นี่ถูกต้องแล้ว
แล้ว จะคลิปเหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ยังไงก็ได้ลองแล้วแต่
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
กูไม่รู้อะแต่ที่รู้ฆาตกรอยู่ในหมู่มึงอะ
<laughs>
แล้วอย่าจะฆ่าใคร แมนใช่ไหม คนไทย ฆ่าฉันสีไรรอ ภัยตัดและบิน นายฆ่าฉัน ฆ่าฉันสิว่า ฆ่ากูเลย รออะไร เหตุการณ์ทั้งสองคน หรือว่าทีพีจะเป็นฆาตกรงั้น อืมการที่ฉันเห็นศพอยู่ในหน้าห้องไฟฟ้านี่มัน คิวเก้ดูด้วยกันใช่หรือไม่
เออกูอยู่กับเก้สติ๊กอยู่ด้วยกันเลย
ตลอดใช่ไหม
แน่นอนเลย
จากการสันนิษฐานของฉันแล้วการที่ไอ้แมนตายและฉันอยู่ในห้องกล้องเนี่ย
อยู่ในห้องกล้องเหรอ
แกเป็นฆาตกร
อีกแล้วเหรอ
อย่าดิ้งดูได้
กูว่าดีมันแปลกๆว่ะเพชร
ไอ้ดีมึงไปไหนมาวะ
เพชรเชื่อกูโหวตไอ้ดีม
ดีมเหรอ
ที่เองจะโหวตฆ่านั้น
เชื่อกูโหวตไอ้ดีมเพราะตอนแรกกูทำว่าไอ้แมนแต่ไอ้แมนมันตาย
คิวโหวตไอ้ ทีพี
โหวตไอ้ดีมไหนมันมันมีพิรุธ
พิรุธคุยอะไร ไอ้พวกจังไรไอ้พวกสมองลิง กูนักสืบชั้นยอดกูสืบมาแล้วหลายคดีไอ้พวกคุย มึงฆ่าคนที่สำคัญไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย คุย กูบอกว่ามึงแล้ว ตอนนี้ฉันแต่ไม่มีผิดพลาดพวกแกปล่อยฆาตกรอยู่บนจาน
ไปเหมือนเดิม
ทำสงสัยเฮียอะไรเซ็ต กิน
ทำเสียงให้มันปกติไม่ได้เหรอจะดัดเสียงหาพ่อ ทำเสียงแล้วแม่งไม่ปกติอ่ะ
ปกติไม่ปกติมันก็สงสัยเหรอเสียงนั้นกูมั่นใจสัสๆเลยว่าเป็นทีวีอ่ะ พวกมึง stick กันอยู่สองคน
มึงไม่ควรจะทำเสียงนั้นอะไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อหรอกเสียงนั้นอะมึงถามไอ้แมน
ไอ้แมนแมนเชื่อไหม
ไม่เชื่อ จากการที่กูอยู่ห้องกล้องนี้มึงไม่คิดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่มีใครรู้มึงอยู่ห้องกล้องนอกจากกูเว้ย
เออ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงมึงพูดแบบว่ารวบรัดเกินไปเหมือนแบบพยายามจะโบยความผิดอ่ะมึงบอกว่ามึงอยู่ห้องกล้อง
ไอ้คำว่ารวบรัดของมึงคือกูแน่ใจไงว่ามันใช่อ่ะ
ไม่มึงต้องบอกว่ามึงอยู่ห้องกล้องมึงดูกล้องแล้วมึงเห็นเพชร ค่ะอะไรก็ว่าไปมึงบอกมึงอยู่ห้องกล้องแต่การสันนิษฐานแล้วเพชรน่าจะเป็น อะไร
กูอยู่ห้องกล้องซึ่งพวกมึงอยู่ stick กันใช่ไหม และไอ้ทีพีอ่ะกับไอ้แมนออกไปด้วยกัน อย่างนี้มันก็โอเคแล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นน่ะ คือกูมึงอะสามารถเลือกกูกับไอทีพีได้แต่กูแน่ใจว่าไอทีพีอ่ะมันเป็นชัวร์กูเลยชี้ว่าทีพีมันเป็น ถ้ามึงเลือกทีพีก็จบไปนานแล้ว
มึงมึงเคยปั่นอย่างนี้ไง มึงเคยปั่นอย่างนี้ไง
มึงไม่มีใครเชื่อใจมึงแล้ว
ไม่ใครเชื่อกูใจกูแล้ว
เสียงมึงอ่ะ
คือมัน
เสียงมึงแบบไม่ป
ปกติเหี้ย
คือกูก็มองไม่เห็นตัวมึงไง แล้วก็กูเออเหี้ยไอ้ดีวะไอ้สัตว์เพชรก็เพิ่งจะเจอตอน
ไอ้เก้มันยืนมันยืนนิ่งอยู่ไอ้นี่เว้ยมันยืนนิ่งอยู่ในห้องขวาล่างเว้ย
กู กูกูยัง
แล้วกูเห็นไอ้แม่มันเดินเข้าห้องไฟพอดีกูฆ่าแม่งเลย
กูก็บอกอยู่ว่าไอ้ที่ช่วงแรก stick กันสามคนฆาตกรไม่มีใครฆ่าเลย มันต้องมีอยู่ในพวกมึงไปประมาณ
ไอ้คนที่รู้มากที่สุดอะมันมันคือไอ้แมนเว้ยกูเลยฆ่าแม่งก่อนไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ย